จะคุ้มไหมถ้าจะติดตั้งระบบแบตเตอรี่สำรองไฟนะครับ ก็ อาจจะต้องมาพูดกันตรงนี้อีกนะครับ ว่าแบตเตอรี่สำรองไฟปั๊มน้ำเนี่ย อืม อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่า แบตปั๊มน้ำเนี่ยมันทำงานเนี่ยมันกินกระแสไฟสูงมากนะครับแบตเตอรี่เนี่ยบางทีลูกต้องใหญ่กินไฟเยอะมากเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าออกแบบระบบน้ำเนี่ย ถ้าเป็นระบบปั๊มแบบ สามแรงห้าแรงสิบแรงนะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ย พยายาม ออกแบบให้มันใช้ช่วงเวลากลางวันแล้วต่อตรงอาจจะดีนะครับ ต่อตรงจะดีกว่า ผ่านระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือใช้ไฟ ใช้ไฟจากแดดไปให้หมดเลย หรือไม่ก็ไฮบริด ร่วมกับไฟบ้านดีกว่านะครับ ถ้ามีไฟบ้านนะ แต่ถ้ามีไฟบ้านเขาคงไม่ถามแบตเตอรี่นะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดังนั้นถ้าจะใช้แบตเตอรี่คุ้มไหมก็อยู่ที่ budget แล้วกันนะครับ ถ้าถ้าจำเป็นจริง ๆด้วยนะครับกับความจำเป็นจริงๆด้วย ถ้ามีเงินแล้วจำเป็นก็ก็ควรต่อใช้นะครับ แต่ถ้าบางคนเนี่ย ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ที่ว่าจะรดน้ำตั้งแต่เช้าเลยก็ก็ลองพิจารณาดูแบบ รดตอนกลางวันดูนะครับ แต่ถ้าจำเป็นจริง ๆ ที่แบบเหมือนสวนทุเรียนบอกว่าต้องรดแต่เช้าเลยนะครับ แต่เช้าตรู่เลยเนี่ย มันก็อาจจะจำเป็น <laughs> นะครับ ก็อาจจะต้องติดตั้งไปนะครับ ถ้ารดไม่เยอะนะ ถ้าเป็นแปลงไม่ใหญ่บางคนรดแค่ประมาณ ห้านาทีสิบนาทีน่ะ ก็สามารถ ต่อแบตเตอรี่ได้นะครับ เป็นระบบ off grid แล้วก็ต่อเข้าระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ของปั๊มน้ำได้นะครับ ก็แต่ปั๊มน้ำอาจจะตัวไม่ใหญ่มาก เช่นสองแรงม้าสามแรงม้านะครับ จะจะกำลังพอดีนะครับ ในแปลงที่ไม่ใหญ่ แต่ถ้าแปลงที่ใหญ่มากเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มแบตเตอรี่มันต้อง backup เยอะกำลังวัตต์ปั๊มสูงนะครับ ก็ตอบตาม ประสบการณ์แล้วกันนะครับ ที่เคยที่เคยเจอมาก็มีคนต่อ ก็มีทั้งคุ้มแล้วก็ไม่คุ้มนะอยู่ที่หน้างานเป็นหลักเลย ถ้ามีความจำเป็นมากก็ถือว่าคุ้ม ถ้าบางคนไม่ได้จำเป็นมาก ถ้าแบตเตอรี่ก็เป็นแสนนะครับ เป็นแสนเลยนะอ่า ระบบ off grid ก็หลายแสนอยู่นะครับ ก็อาจจะ ต้องไปคำนวณดูนะครับ บางคนไม่มีไฟเลยก็อาจจะคุ้มนะครับ อืม บางคนมันไม่มีไฟจริงๆอ่ะก็คือคุ้ม เพราะเขาเขาไม่ได้คุมปั๊มน้ำอย่างเดียวเขาอาจจะไปทำเรื่องของอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ พัดลมอ่าที่ชาร์จแบตเตอรี่หรืออย่างอื่นนะครับ ประมาณนี้เขาก็จะคุ้มของเขานะครับ แต่ถ้าใช้ปั๊มน้ำอย่างเดียวอาจจะไม่คุ้มประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ